MITSUBISHI PAJERO Sport เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ วี หก ตัว จี ที ปี สองพันสิบสอง กับเจ้าคันนี้ก่อนที่ออยจะพาไปชมนะคะ วันนี้เดี๋ยวออยฝากที่ตั้งร้านไว้นิดนึง ร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ถนนคูขวาเลียบวารีหนองจอกนะคะ อยู่ระหว่างซอย สามสิบ และซอย สามสิบสอง ก่อนที่จะไปรับชมรถสวยๆนะคะ ออยฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้กับทีมงานล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ของเราด้วยนะคะ ร้านของเรานะคะ เปิดบริการทุกวันเวลา แปดโมงครึ่งถึง หกโมงเย็นนะคะ เดี๋ยววันนี้ออยจะพาไปดูที่เจ้าคันนี้เลยตัว MITSUBISHI PAJERO Sport นะคะ คันนี้นะคะจะบอกว่ามาพร้อมกระจังหน้านะคะ แนวตรงนะคะ เป็นสีโครเมียมมาพร้อมกับโลโก้ขนาดใหญ่เท่าฝ่ามือเลยเป็น MITSUBISHI Pajero นะคะ ช่องรับลมนะคะ เป็นรังผึ้งตัดกับสีเทานะคะ ลูกค้าคันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วด้วย และที่สำคัญนะคะ มาพร้อมกับที่ฉีดกระจกนะคะ แบบนี้เลย ตรงนี้นะคะได้เป็นคิ้วนะคะ สีโครเมียมนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนต่อไปเลย ในส่วนของด้านล้อกันบ้างนะคะ ล้อมันจะได้เป็นล้อเดิมนะคะ จากโรงงานเลยนะคะ เป็นล้อขอบ สิบหก นะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะ คือขับใช้งานได้อีกระยะยาวๆเลยเนาะ มาดูในส่วนของกระจกกันบ้าง กระจกของเราก็จะได้เป็นสีโครเมียมนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับไฟ แอล อี ดี นะคะ ซึ่งเป็นไฟเลี้ยวในตัวเลย ตรงทางขึ้นของเรานะคะ มีที่เหยียบให้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าเนาะ คันนี้ได้เป็นที่จับเป็นสีโครเมียมนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันบ้างนะคะ ลูกค้ากับคันนี้นะ คันนี้ด้านในนะคะได้เป็นพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ลูกค้ามาพร้อมกับตุ่มปรับลดเสียงเพิ่มเสียงในตัวเลย คันนี้ที่สำคัญเครื่องเงียบมากๆเลย ได้เป็นเครื่องยนต์นะคะเบนซิน ได้เป็น แอล พี จี นะคะ เกียร์ออโต้ นี่ไฟนะคะใช้งานได้ทุกดวงนะคะ ลูกค้าเบาะหนังนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำดูแลง่ายนะคะ ไม่เก็บความร้อนนะคะ ลูกค้าคันนี้ ในส่วนของด้านหลังคนขับกันบ้าง ด้านห้องคนขับนะคะ จะบอกว่ากว้างขวางมากๆเลยได้เป็นเบาะหนังสีดำเช่นเดียวกันนะคะ ลูกค้านั่งไปได้แบบจุๆเลยนะคะสำหรับสายแคมปิ้งเนาะสำหรับครอบครัวอเนกประสงค์นะคะ นั่งได้ถึงเจ็ดท่านเลยนะคะคันนี้ ในส่วนของจอเพดานนะคะ เป็นจอเพดานทัชสกรีนใช้งานได้ปกตินะคะ ลูกค้าดูหนังฟังเพลงนะคะ ใช้ได้ปกติเลย เดี๋ยวไปดูในส่วนของด้านหลังกันบ้าง ในส่วนของด้านหลังนะคะ ไฟนะคะตัดขอบมาด้วยสีโครเมียมให้เรียบร้อยนะคะ เป็นสัญลักษณ์ตัว วี หก มาให้แล้วนะคะสำหรับเจ้าคันนี้ได้เป็นไฟนะคะ ดวงที่สามอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้าไฟเบรกดวงที่สามมาพร้อมกับหูฉลามยื่นออกมานะคะ มาพร้อมกับที่ปัดน้ำฝนนะคะ เรามีมาให้แล้วจะบอกว่าใหม่มากๆเลยนะคะ ไม่มีลายแตกงาเลยนะคะ ลูกค้าคือคันนี้นะคะมาพร้อมกล้องนะคะ มองหลังให้แล้วด้วยอ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนด้านในกันบ้าง สำหรับด้านในของเรานะคะ จะบอกว่ากว้างขวางมากๆเลย ถ้าลูกค้าท่านใดนะคะ ไปกันน้อยๆเนาะแบบว่าอยากไปแบบสบายๆหรือว่าเอาไว้เก็บของนะคะ จะบอกว่าคันนี้นะ เบาะพับได้นะคะ ลูกค้า กว้างขวางมากๆเลยนะคะ ลูกค้าไว้สำหรับวางของวางพวกเครื่องครัวต่างๆนะคะ เวลาเราจะไปแคมปิ้งเนาะนี่ อุปกรณ์นะคะ แม่แรงอะไรเรามีให้ครบนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะ ตรงนี้นะคะจะได้เป็นสีเดิมสี standard เป็นสีน้ำตาลนะคะ ลูกค้าซึ่งเป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าและที่สำคัญนะคะ เรามีนี่ กันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นของเดิมจากโรงงานเลยมีตีตาปาเจโร่สปอร์ตอยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมห้องเครื่องกันดีกว่านะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะจะบอกว่า เป็นเครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ เป็นตัว วี หก จะพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ในส่วนของห้องเครื่องนะคะคันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ วี หก นะคะลูกค้าตรงนี้เนาะได้เป็น วี หก แบตเราเปลี่ยนให้ลูกใหม่เลยนะคะ ลูกค้าคานหน้าเดิมๆนะคะน็อตไม่มีการขันไขนะคะ ลูกค้าเมคอาร์ตนะคะยังอยู่ครบนะคะ ไม่มีบุดบี้แน่นอนนะคะ ลูกค้า ข้างหน้าของเราไม่เคยแบบถอดไปทำสีนะคะ ลูกค้าคานเคินอะไรยังอยู่ครบนะคะ ลูกค้าเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เครื่องเงียบมากๆเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องแบบว่ากลัวเสียงดังเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับเบนซินเสียงเบามากๆนะคะ ลูกค้าสำหรับค่าตัวน้องนะคะ ลูกค้าคันนี้อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หรือผ่อนเบาๆเพียง หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ อย่าลืมนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้กับช่องทีมงานล้ำเลิศคาร์เซ็นเตอร์ทุกคนด้วยนะคะสำหรับวันนี้ออยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย